อยู่กับปัจจุบันนี่แหละ ให้รู้ให้เห็นฝึกตามพระธรรมคำสอนในปัจจุบันต้องได้รับผล บุคคลเป็นอยู่ได้ชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ จริงไหมล่ะ ก็ฝึกในปัจจุบันนี่แหละ จะย้อนอดีตไปได้ยังไงเนาะ ก็ฝึกสิฝึกสิ ฝึกอานาปานสติเนี่ยอยากรวยก็ทานสิพระพุทธเจ้าทานศีลภาวนา อะ จริงไหม เวลาจะตายมามันช่วยได้ไหมล่ะเงินทองมันช่วยได้ไหมล่ะความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย ฮะ ถามหน่อยสิ อะ หมอช่วยได้ไหมล่ะ ฮะ กูเห็นแต่เอาลงไปใส่อยู่โรงพยาบาลนั่นแหละส่วนมาก จริงไหมถึงเวลามันตายแล้ว ฮะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรม รับไม่รับมันก็เป็นของมันอย่างเงี้ย ปฏิเสธก็เป็นอย่างเงี้ยปฏิเสธได้ไหมล่ะ ความชราความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย ฮะ ไม่อยากได้มันก็ได้นะความแก่เนี่ย ฮะ เห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาธรรมะ ฮะ เหมือนสาวๆเนี่ยเหมือนหนุ่มๆเนี่ยไปเห็นคนแก่เนี่ยโอ้โห หลวงตาก็เลยบอกนั่นแหละอนาคตของมึง ไม่ใช่อย่างอื่นหรอกอนาคตมึงอะ ฮะ จะรวยขนาดไหน มึงก็แก่เอาสิ มึงก็ตาย จะมีอำนาจวาสนาขนาดไหนก็ตาม ฮะ นั่นแหละเรียกว่าสัจธรรมเรียกว่าความจริง ฮะ จริงไหม เกิดมาชาตินี้ ต้องให้มันดี ไม่ใช่ให้มันชั่ว ฮะ ทำดีไม่ใช่เหรือพระพุทธเจ้าสอนน่ะนะ ความชั่วละไปไม่ต้องไปทำมันนั่นแหละ เห็นไหม คำว่ามงคลก็คือทำดี นะ ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นนะ ไม่ใช่ไปโกงกินไม่ใช่ไปหลอกลวงเขา นะ จริงไหม มันยังยากจนอยู่นะหอบมานะมีเงินเป็นแสนล้านหลายแสนล้านมันก็ไม่พอหรอกมันจนอยู่ ฮะ จริงไหม มีเงินเป็นหมื่นล้านล้านเนี่ยมันก็ยังยากจนอยู่นะ สำหรับหลวงตาเนี่ยถึงบอกว่ากูเนี่ยแหละรวยไม่มีสักบาทก็รวยไง ยังหัวเราะมันด้วยนะ จริงไหม หาไม่ได้หลับได้นอนนะวางแผนหาแต่เงินนะ ฮะ บางคนมีที่เป็นหมื่นไร่แสนไร่เลยนะ ฮะ จริงไหม โอ้ย ฮะ จริงไหม คิดว่าของใหม่นั่นน่ะที่จริงมันของเก่า ถ้าไม่ทานไม่ทำบุญต่อไปนะครับ ขาดทุน จำไว้ เหมือนหลวงตาเนี่ยแหละโอ้ยเนี่ยครูบาอาจารย์มาเมื่อวานเนี่ย มาจากต่างจังหวัดโอ้โหหลวงตา3 วันได้15 ล้านเขาว่าหาเงินในทหาร วันละ5 ล้าน ไปหายังไง ผมก็ไม่รู้ครับเราว่า ผมไม่ได้ไปหา ผมก็แค่บอกว่าผมอยากได้เงิน15 ล้านไปช่วยทหารเขาก็เอา แล้วไปดีใจอะไรไปเป็นของคนอื่นนะเนาะ เป็นของทหาร <laughs> จริงไหม กองอยู่ต่อหน้า ก็ยังไม่คิดอยากจะได้เลย เมื่อไหร่มึงจะมาเอาวะ ฮะ อันตรายนะเดี๋ยวเอาปืนมายิงกูไม่เห็นไหมปล้นร้านทองอยู่นั่นนะ15 ล้านเนี่ยซื้อได้ตั้ง ฮะ จริงไหม300 บาทเลย ทองคำถ้าบาทละ50,000เนาะ จริงไหม5 ล้านก็ได้เท่าไหร่100 บาทเหรอ จริงไหม มันยังปล้นเลยจริงไหม <laughs> เรากลับเห็นเป็นทุกข์นะ คนกลับอยากได้ เห็นไหมมันคนละความเห็นแล้วเนาะมันสวนกัน พอมันเอากระเป๋ามาใส่ออกจากกุฏิเราแล้วโอ้ยโล่ง <laughs> มึงรีบๆเอาไปเลยไหมมึงจะไปทำอะไรก็ไป เอาหนีจากกูไป จริงไหม แล้วมันสวนกับโลกไหมล่ะธรรมะ ความรู้สึกเรา ไม่เห็นมีอะไรเลย จริงๆ อัศจรรย์ทำไมล่ะ วัตถุยังไงมันก็หาได้อัศจรรย์ธรรมะไม่ดีกว่าเลย พระธรรมคำสอนเนี่ยทำให้คนเต็มคนทำให้คนต่างจากสัตว์ ทำให้คนกลายเป็นพระอริยะได้นะพระธรรมคำสอนไม่อัศจรรย์กว่าเหรอ ฮะ จริงไหม ทำไมล่ะขุมทรัพย์อันเลิศอันประเสริฐนี้ที่พระพุทธเจ้าชี้ให้ดูทำไมคนไม่สนใจอะเนาะ เพราะอะไรล่ะเพราะมันมองไม่เห็นคุณค่าของพระธรรมคำสอน อะ จะเอาอะไรมาวัดได้ทรัพย์สมบัติทางโลกขณะพระโสดาบันเนี่ย พระพุทธเจ้ายังบอกเลยว่า20มหาจักรพรรดิ พระมหาจักรพรรดิยังสู้โสดาบันไม่ได้เลยด้วยความรวยนะถ้าเปรียบความรวยกัน เห็นไหม ถ้าพระไปมองอย่างนั้นคนไปมองอย่างนั้น โอ้ยบารมีอย่างนั้นอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นหลงนั่นน่ะ บารมีอะไร จริงไหม สร้างนิสัยสิสร้างนิสัยให้เป็นพระอริยะฝึก อานาปานสติฝึกทำให้มากเจริญให้มากซึ่งอานาปานสตินี่คือชี้ขุมทรัพย์ชี้ทางให้นะ พระพุทธเจ้า ชี้ให้ เอาที่นี่ไปไปเนี่ย ไปได้ยังไงอ่ะ มันยังห่วงอยู่นะ ไปไม่ได้แล้ว เหมือนหนอนเนี่ยเขี่ยออกจากกองคูถมันก็ไต่กลับไปเหมือนเดิมมันแหละ อะ น้ำมันก็ไหลลงต่ำมันนะ จริงไหม เนี่ย ก็ทำไปสิทานอยากรวยนั่นแหละทาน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  นะ คนโง่คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวจนแต่บัณฑิตชนกลัวจนจึงให้ทาน นะ เขาอยากพ้นทุกข์ก็ภาวนานะเห็นไหม ภาวนา จริงไหม คือทำปฏิบัตินั่นแหละ เมื่อวานอาจารย์ถามว่าแล้วพวก ข้าราชการรัฐบาลเขามีงบประมาณมาช่วยไหม <laughs> มีแต่กูนี่แหละช่วยพวกข้าราชการบ้าง จริงไหม อย่าไปหวังให้คนอื่นช่วยเลยเราพึ่งตัวเองนี่แหละมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นเนี่ยไปหวังพึ่งคนอื่นพึ่งตนเองเนี่ยอัตหิอัตโนนาโถพระเจ้าสอนมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่จะขนขวายไปทำไม เนาะ พึ่งมีพึ่งได้ สนใจผู้ใฝ่ธรรมนี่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 นะ เห็นพระปฏิบัติเห็นแม่ชีเห็นโยมปฏิบัตินี่โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ เรากับสนใจตัวนี้มากกว่า เนาะ เห็นพระอยู่ในทางจงกรมเห็นพระนั่งสมาธินะเห็นพระฝึกหัดขัดเกลาตัวเองเนี่ย มันความงดงามนี่คือทรัพย์นี่คือรางวัลที่หลวงตาได้ ไม่อยากได้อย่างอื่นหรอกไม่สนใจจริงๆ จำไว้ แล้วหลวงตาก็ไม่อยากไปโน่นไปนี่นะมันนิมนต์ก็ไม่อยากไปหรอก แต่ทีนี้เขาไม่ไปก็ไม่ได้เขาบอกว่า เป็นกิจของสงฆ์ว่างั้น บอกว่าใช่กูนิมนต์บางทีกูก็ปฏิเสธ จริงไหม แหมมึงอย่ามาขู่กูเลยกูว่า ถ้ารับนิมนต์ให้กูรับหมดไม่ขัดนิมนต์คนอื่นมันเป็นไปได้เลยถ้ามันนิมนต์ไปกูไปเป็นผัวไงกูจะไปอ่ะ จริงไหม มันก็ต้องรู้ว่าเกิดประโยชน์ต่อเขาไหม จริงไหม ไม่ไปมั่วนะไม่เอาหรอก นะ อยู่วัดเนี่ยอยากทำบุญก็ให้มาทำที่วัดเนี่ย จริงไหมถ้านิมนต์กูไปฉันข้าวไม่รู้จะนิมนต์ไปทำไม ก็นำเอาข้าวมาถวายพระชีอยู่เนี่ยได้กินร่วมกันเนี่ยมันจะไม่ดีกว่าได้บุญกว่าเหรอ จริงไหม ใครอยากเลี้ยงพระสิ้นคิดเนี่ยก็มาเลี้ยงที่วัดป่าบ่อน้ำอินลูกพระลูกชีเยอะแยะจะได้กินด้วย ฮะ จริงไหม มันจะไม่ดีกว่าเหรอ มันจะไม่ได้บุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่กว่าเหรอจริงไหมล่ะ ถ้าอยากทำบุญเขามาที่วัดนี่ ไม่ต้องไปล้างจานไม่ต้องไปจัดสถานที่เนี่ยเขาจัดไว้ให้แล้ว จริงไหม ไม่ต้องไปนิมนต์พระเนี่ยพระตั้ง300กว่าเนี่ยมาที่ว่าไงพี่อีก400กว่า นะมาที่มันถวายจังหันใช่ไหม โอ้ยไม่มีทุนมึงก็มาแค่กระติบข้าวกับน้ำพริกก็ได้มาจริงไหมไม่จำเป็น จริงไหมล่ะ มาทำบุญที่วัดมันจะได้ความรู้สึกเห็นพระเจ้าพระสงฆ์ได้มาถวายจังหันนี่จิตใจก็งดงามเบิกบานใจ เนาะ อันนี้นิมนต์หลวงตาไปเนี่ยโอ้ยไปบ้านเนาะ ทีนี้ต้องไปจัดบ้านจัดนอนนะจัดหมดเงินเยอะแยะ จริงไหมเดือดร้อนแต่เขาก็อยากให้ไปก็ไป แต่ต้องเลือกนะ ให้อยู่วัดดีกว่ามั้งเราว่า เนาะ อยู่วัดเพราะว่าทำไมถึงอยู่วัดโอ้ลูกพระลูกชีจะได้กินด้วยฉันด้วยเนาะ บางทีเนาะจริงไหม เราไปกินคนเดียวเนี่ยโอ้ยไม่อร่อยหรอก เนาะ ไม่อยากไปบางทีก็นั่งรถก็ลำบากอายุมากแล้วเนาะ ไปนั่งแงกอยู่ในรถนะเนาะเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนาะ ใครอยากทำบุญใครอยากอะไรก็มาทำบุญที่วัดวาอารามใกล้บ้านก็ได้ไม่ต้องมาทำบุญกับ วัดป่าปากน้ำพระอินทร์ก็ได้เนาะ ทำที่ไหนก็เป็นบุญถ้าใจเป็นกุศลนะเนาะ อ่ะจำไว้ จิตสำคัญจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนาะเจตนาคือกรรมเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้จำเนาะวันนี้หลังจากนี้หลวงตาก็จะได้เดินทางตี 5เนาะ ตี 5 6 โมงเนี่ยก็จะเดินทางไป หนองกี่เนาะบุรีรัมย์เนาะ11นะ12อยู่หนองกี่เนาะ ตอนเย็นวันที่12พักที่เมืองโบราณ13บิณฑบาตเนาะ หลวงตาคง ไม่แน่ว่าจะพักไว้คืนที่13อาจจะกลับรีบกลับวัดก็ได้หรือยังไงหรือถ้าเขาให้พักอีกสักคืนก็ได้ เนาะ ตอนเช้าวันที่14ค่อยกลับก็ได้ยังไม่แน่นอนเนาะเป็นอนิจจัง <laughs> หลวงตาไม่กำหนดหรอกเนาะ <laughs> เนาะวันที่15ก็จะบวชพระ6บวชนาค6เนาะเณร1เนาะ นาค6เณร1เนาะ ก็สาธุการด้วยเนาะ ช่วงนี้เป็นหน้ากฐินเนาะหน้ากฐิน บัญชีมีเพื่อนถามที่เปิดอยู่หน้าเพจนั่นแหละคือบัญชี กฐินพระสิ้นคิดเนาะ จะเปิดถึงวันที่4นั่นแหละ เพื่อนๆอยู่ อยากร่วมกฐินคนละเล็กละน้อยเนาะเป็นกฐินสามัคคีเนาะ ก็ทำร่วมมาได้จนถึงวันที่4พฤศจิกายนที่ก็เราก็จะนำ ปัจจัยมา รวมเป็น ที่ อยู่ในบัญชีออกมารวม ร่วมกับ คนที่มาเองเนาะผู้ใดอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนก็ตาม อยากร่วมเนาะ มีมากก็ร่วมมากก็ได้มีสัก10 ล้าน20 ล้านก็โอนเข้ามานะร่วมกัน100 ล้านก็ได้ รับไม่อั้น แล้วหลวงตาจะเอาไปทำประโยชน์ให้ดู ว่าจะติดไหมยึดติดไหม <laughs> จริงนะ5 บาท10 บาทก็ได้3 บาทก็ได้ร่วมเพื่อไปร่วมบุญร่วมหุ้นส่วน ทอดกฐิน ครั้งแรก ครั้งเดียว เนาะ ไม่มีอีกแล้วเนาะ สำหรับหลวงตาทอดปีนี้ปีแรกแล้วก็ครั้งเดียวด้วย ถือว่า ให้มันเป็นหนึ่งเนาะ